ก่อนจะก้าวเข้าสู่โลกแห่งเรื่องเล่า ขอให้ทุกท่านทราบไว้ก่อนว่า นิยายที่ได้ฟังต่อไปนี้ เป็นงานแปลเพื่อความบันเทิง ตัวละคร สถานที่ และเหตุการณ์ต่างๆ ล้วนเกิดจากจินตนาการ ไม่ได้มีเจตนาพาดพิงถึงบุคคลหรือเหตุการณ์จริงแต่อย่างใด ทั้งนี้ บางตอนอาจมีเนื้อหาที่เข้มข้น ไม่ว่าจะเป็นฉากแฟนตาซี การต่อสู้ หรือความสัมพันธ์เชิงโรแมนติก ผู้ฟังทุกท่านจึงควรใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง หากคุณพร้อมแล้ว โปรดเปิดใจและปล่อยให้เสียงเล่า พาคุณเดินทางข้ามภพไปด้วยกัน
องค์หญิงน้อยของฮ่องเต้ทรราช
บทที่ เจ็ดสิบสอง ลมเปลี่ยนทิศ เพียงแต่ ไม่มีผู้ใดทำเช่นนี้มาก่อน นับว่าน่ากังวลไม่น้อยเลย ไม่รู้ว่าสิ่งใดดลใจให้เสี่ยวเถียนมั่นใจขนาดนี้ มันต้องเป็นไปตามที่ผู้สูงศักดิ์ตัวน้อยบอกแน่นอน ผู้สูงศักดิ์ตัวน้อยผู้นั้นงดงามราวกับเทพธิดา ดังนั้นคำพูดของนางต้องไม่ผิดแน่นอน ห้าครอบครัวมารวมตัวกันเพื่อปรึกษาหารือกัน ยิ่งได้ยินเด็กทั้งห้าคุยโม้กันน้ำไหลไฟดับ พวกผู้ใหญ่ก็ตกใจจนเถียงไม่ออก สุดท้ายปลาพวกนั้นยังคงอยู่ในนาของพวกเขาต่อไป ทว่าพวกเขาก็ยังไม่วางใจ จนต้องลุกลี้ลุกลนไปตรวจดูแปลงนาของตนเอง และเฝ้าดูอยู่นานสองนานจนกว่าจะสบายใจ เพราะกลัวว่าปลาพวกนั้นจะทำให้ต้นกล้าเสียหาย ชาวบ้านในหมู่บ้านบางคนรู้เรื่องเข้า ก็พากันหัวเราะเยาะพวกเขา ที่ไหนเขาทำกันเช่นนี้ ต้นกล้าจะต้องเสียหายเพราะปลาพวกนั้นเป็นแน่ อีกอย่างปลาเติบโตในนาได้จริงหรือ โอ้ สวรรค์ ผู้ใดเขาเลี้ยงปลากันเช่นนี้บ้าง ชาวบ้านเหล่านี้ทำนามาหลายชั่วอายุคน แต่ความรู้กลับมีจำกัด ทุกคนล้วนถูกปลูกฝังให้ทำตามวิธีการของคนรุ่นเก่า ไม่มีผู้ใดริเริ่มสิ่งใหม่เช่นนี้มาก่อน พวกเขาจึงไม่กล้าแม้แต่จะลอง หรือเชื่อในหนทางที่แตกต่างไปจากเดิม ห้าครอบครัวที่ถูกหัวเราะเยาะ รู้สึกหดหู่ใจเป็นอย่างยิ่ง ทว่าสองวันต่อมา จุดเปลี่ยนของพวกเขาก็มาถึง เหตุผลก็คือ มีคนเห็นว่าแปลงนาในนาหลวงได้ปล่อยปลาลงในนาข้าวเช่นกัน ซ้ำแล้วปลาที่ปล่อยก็ไม่ใช่น้อยๆเสียด้วย ทันทีที่เรื่องนี้รู้ถึงหูคนในหมู่บ้าน ทั้งหมู่บ้านก็ตกอยู่ในโกลาหล ว่าอย่างไรนะ เป็นความจริงแน่หรือ ผู้สูงศักดิ์ปล่อยปลาในแปลงนาหลวงจริงๆอย่างนั้นหรือ มะมัมเป็นเช่นนี้ไปได้อย่างไร หรือว่าสิ่งที่ครอบครัวของเสี่ยวเถียนทำจะได้ผล พวกเขารู้เรื่องนี้มาจากผู้สูงศักดิ์อย่างนั้นหรือ หากเลี้ยงปลาได้ พอถึงยามเก็บเกี่ยวข้าว พวกเขาก็จะมีปลาตัวใหญ่ไว้กินด้วยใช่หรือไม่ เขาได้ยินมาว่าปลาพวกนั้นกินแต่แมลงเท่านั้น หากมันกินแมลงในนา เช่นนั้นมันก็เป็นผลดีต่อต้นกล้าด้วยสิ ผู้สูงศักดิ์ทำอย่างนี้มันจะได้ผลแน่หรือ เสียงถกเถียงดังระงมไปทั่วทั้งหมู่บ้าน ชาวบ้านกับผู้สูงศักดิ์นั้นมีความคิดที่แตกต่างกัน ในเมื่อผู้สูงศักดิ์กล้าปล่อยปลาในนา ย่อมต้องมีเหตุผล หลังจากเกิดประเด็นถกเถียงนี้ขึ้นมา ห้าครอบครัวที่เลี้ยงปลาในนาข้าวก็รู้สึกพอใจมาก พวกเขาเดินไปเดินมาเหมือนไก่ตัวใหญ่ตรวจสอบอาณาเขตของตนเอง พวกเราก็ได้ยินกันแล้วนี่ว่าใช่หรือ นี่คือวิธีการจากผู้สูงศักดิ์ มันต้องได้ผลแน่ ใช่ ใช่ เมื่อครู่ยังพูดว่าลูกเราล้อเล่นไม่ใช่หรือ พวกเจ้าไม่ลองไปดูสักหน่อยเล่า ต้นกล้าในนาของเรายังเติบโตได้ดี หมายความว่าปลาพวกนั้นไม่ได้สร้างความเสียหายให้ทุ่งนาจริงๆ ข้ายังเห็นว่าปลาเริ่มโตขึ้นแล้วด้วย พวกนี้พูดจาเหลวไหลอันใดกันเนี่ย เพิ่งปล่อยไปไม่กี่วันเอง มันจะเปลี่ยนแปลงไปมากสักเพียงใดกันเชียว พวกเขาแค่ลำพงใจหรือต้องการโอ้อวดเท่านั้นเอง ในที่สุดพวกเขาก็พูดอย่างมีความสุขว่า ถึงยามเก็บเกี่ยวข้าว เราก็จะได้กินปลาตัวใหญ่เนื้อแน่นด้วย น่าปลื้มปริ่มที่สุด คนในหมู่บ้านต่างก็อิจฉาตาร้อน บางคนก็หัวไวรีบไปที่แม่น้ำเพื่อจับปลาทันที ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะจับปลาในแม่น้ำ แต่ไม่ใช่จะจับกันได้ง่ายๆ เพราะก่อนจะจับปลาได้ก็ต่อเมื่อสิ้นฤดูการเก็บเกี่ยว หรือช่วงใกล้ถึงเทศกาลฤดูผลิ แต่ปลาที่เลี้ยงในนาของตัวเองหาได้เป็นเช่นนั้น เมื่อโตขึ้นมันก็ยังเป็นปลาของตน ทุกวันนี้เนื้อสัตว์เป็นสิ่งที่หากินได้ยาก ปลาก็ถือเป็นอาหารจานใหญ่ แต่บัดนี้ชาวบ้านใช้เวลาส่วนใหญ่พากันออกไปจับปลาตัวเล็กๆมาปล่อยไว้ในนาของตนเอง พอถึงฤดูเก็บเกี่ยวพวกเขาก็จะมีปลากิน วิธีดีๆเช่นนี้ใครไม่ทำตามก็โง่เต็มทนแล้ว ชาวบ้านในหมู่บ้านต่างก็ทำตามกัน พอมีเวลาว่างก็ไปจับปลาที่แม่น้ำ แล้วเอาไปปล่อยในนาข้าวของตนเอง เสี่ยวเทียนกับเด็กๆอีกสี่คนเห็นว่าผู้คนพากันไปจับปลาที่แม่น้ำ พวกเขาก็ตระเวนโอ้อวดกับผู้คนทั่วหมู่บ้าน ว่าเขาได้เงินสามอีแปะ ลูกตาดและขนมเกาลัดแสนอร่อยจากผู้สูงศักดิ์ เพราะได้ช่วยงานที่ผู้สูงศักดิ์มอบหมายให้ ตอนนี้อย่าว่าแต่เด็กๆในหมู่บ้านเลย แม้แต่ผู้ใหญ่ยังอิจฉาพวกเขา เพราะน้อยใจในโชคชะตาที่ไม่ดลบันดาลให้พวกเขาได้พบกับเหล่าผู้สูงศักดิ์ เสี่ยวเป่าและคนอื่นๆไม่รู้ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน เพราะพวกเขากลับไปแล้ว หลังจากพำนักอยู่ที่นาหลวงเพียงสามวัน นางกงสีหยวนผู้เป็นโอรสมังกรสวรรค์ มีเรื่องสำคัญของบ้านเมืองที่ต้องจัดการมากมายมิวายเว้น เขาไม่อาจปล่อยให้เหล่าขุนนางต้องดั้นด้นเดินทางมาหาเขาที่นาหลวง ทุกคนจึงเก็บข้าวของเดินทางกลับพระราชวังกันหมดแล้ว เสี่ยวเป่าพาเจ้ากวางน้อยกลับมาด้วย เพราะหาแม่เจ้าตัวนี้ไม่พบ เจ้าตัวน้อยยังไม่หย่านมแม่ หากหาแม่มันไม่พบแล้วทิ้งมันไว้บนภูเขา นั่นเท่ากับว่าทิ้งมันไว้รอความตาย เสี่ยวเป่าจึงอ้อนวอนท่านพ่อให้พาเจ้ากวางน้อยกลับมาด้วย ด้วยความหัวไวในเรื่องขี้ปะติ๋วของนาง จึงตั้งชื่อเจ้ากวางน้อยสีขาวว่าเสี่ยวไป ตามสีตัว และนางก็พอใจในชื่อที่ตนตั้งมาก เสี่ยวไป เราไปหาโร่โร่กันเถอะ หลังจากรดน้ำและส่งพลังวิญญาณให้ต้นเฉาเหมยในกระถางแล้ว เสี่ยวเป่าก็พาเจ้ากวางน้อยไปหาพี่ใหญ่ พี่ใหญ่พาโร่โร่กลับมาด้วย ซ้ำแล้วตอนนี้มันอยู่ดีกินดีจนอ้วนพี เจ้ากวางน้อยปราดเปรียวราวกับสัตว์เทพ ซ้ำยังเชื้องมาก มันเดินตามกุ้นเสี่ยวเป่าไปทุกที่ กีบเท้าเล็กๆส่งเสียงดัง พอคนตัวเล็กมาถึงตำหนักของพี่ใหญ่ กลับพบว่ามีคนมากมายกำลังเก็บข้าวของกันให้วุ่น พี่ใหญ่กำลังทำสิ่งใดอยู่หรือ ฮ่องฮ่อง นางกงฉีซิวยังไม่ทันได้ตอบ เจ้าโรโร่ก็กระดิกหางดุกดิกมาหานาง โรโร่ไปเล่นกับเสี่ยวไปก่อนนะ เสี่ยวเป่าจะไปหาพี่ใหญ่ ฮ่องฮ่อง นางกงฉีซิวเอ่ยพลางแย้มสิม พี่ใหญ่กำลังจะออกจากวังไปสร้างจวนของตนเอง จากนี้ไปยามใดที่เสี่ยวเป่าออกไปเล่นนอกวัง ก็ไปหาพี่ใหญ่ที่จวนได้ เสี่ยวเป่าเบิกตาโต พี่ใหญ่จะไปจากที่นี่แล้วหรือ อืม เมื่อได้ยินพี่ชายตอบเช่นนั้น เสี่ยวเป่าพลันรู้สึกแย่ ปากเล็กเปลิมเบะออก ไม่ไปได้ไหม ต่อจากนี้เสี่ยวเป่าก็ไม่ได้เจอพี่ใหญ่บ่อยๆแล้วสิ หากคิดถึงพี่ใหญ่ขึ้นมาเสี่ยวเป่าจะทำอย่างไร นางกงฉีซิวยกนิ้วเรียวยาวเคาะจมูกกระจิตริดของนางอย่างแผ่วเบา หากเสี่ยวเป่าคิดถึงพี่ใหญ่ ก็ขอท่านพ่อออกไปเที่ยวเล่นนอกวังสิ พวกพี่ชายโตแล้วจึงต้องจากเสด็จพ่อเสด็จแม่ไปใช้ชีวิตลำพัง เสี่ยวเป่าที่ยังทำใจไม่ได้ ขยับเข้าไปถูไถแขนแกร่งอย่างออดอ้อน เช่นนั้นท่านพี่จะไปเมื่อใด นางกงฉีซิวเอ่ย พี่ใหญ่ต้องย้ายของชิ้นใหญ่ที่ไม่ค่อยได้ใช้งานออกไปก่อน ยังพอมีเวลาประมาณครึ่งเดือน เสี่ยวเป่ายกนิ้วน้อยขึ้นมานับ เช่นนั้นเสี่ยวเป่าจะเตรียมของขวัญให้พี่ใหญ่ เจ้าให้พี่ใหญ่แล้วนี่นา โรโร่กับกล้วยไม้เขากวางอ่อนอย่างไรเล่า เสี่ยวเป่าให้พี่ใหญ่เป็นของขวัญไม่ใช่หรือ ขอเพียงได้ยินชื่อตนเองแหววแววมา เจ้าโรโร่ก็วิ่งหน้าตั้งมาหาเสี่ยวเป่าด้วยอุ้งเท้าทั้งสี่ข้าง พร้อมหางที่ใส่ระรัวและเสียงเห่าที่บ่งบอกถึงความดีอกดีใจ ทิ้งให้เสี่ยวไปอยู่ตัวเดียวเปลี่ยวๆ เสี่ยวเป่าลูบหางที่ปกคลุมไปด้วยขนนุ่มนิ่ม ก็เสี่ยวเป่าอยากให้พี่ใหญ่นี่นา พี่รองก็ด้วย ความอบอุ่นแผ่ซ่านไปทั้งดวงใจของนางกงฉีซิว นางยังทำให้ผู้อื่นอบอุ่นใจได้เสมอสินะ อีกไม่นานพี่ชายทั้งสองก็ต้องจากไปแล้ว เสี่ยวเป่าไม่อาจนิ่งเฉย นางกลับมาเร่งพืชพันธุ์ทั้งหลายของนางให้เติบโต เพราะรอไม่ไหวจึงใช้ทุกสิ่งที่ตนมีประเคนใส่พืชพันธุ์พวกนั้น ต้นเฉาเหมยเริ่มออกดอกแล้ว ผลของมันคงจะโตก่อนที่พี่รองจะออกเดินทาง